แม่เปิดตั้งแต่สงครามโลกเหรอคะ
เปิดตั้งแต่สงครามโลก
นี่คือตำนานเลยนะเนี่ยหนูมาเจอตำนานแห่งท่าเรืออยุธยาเลยเหรอจ๊ะได้ข่าวมาว่าบะหมี่ร้านนี้นะคะเป็นบะหมี่เจ้าเด็ดในท่าเรือเปิดแค่ไม่กี่ชั่วโมงเพราะว่าเดี๋ยวของก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรีบมากินก่อนนะคะทุกคนดูดิความน่ากินน่ะแล้วคือเราเป็นแบบชอบกินบะหมี่แห้งเส้นเล็กแห้งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยขอชิมแบบไม่ปรุงนะ
ดูทรงไม่สั่งเพิ่มอ่ะ
อืมสั่งเพิ่มเลยค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อร่อยมาก เราชอบที่หมูแดงอ่ะไม่ได้ใส่สีแบบแดงแบบน่ากลัวนึกออกปะนี่เป็นหมูแดงที่แม่ทำเองเลยค่ะเกี๊ยว ตัวใหญ่ๆ
ติดกระดูก
เกี๊ยวอร่อยมาก
เขาเรียกร้านจับอีกจับอีกสิบเอ็ดนิ้ว
ทำไมเป็นสิบเอ็ดนิ้วอะคะ
เตี่ยเขาว่ากงอากงอ่ะเขาสิบเอ็ดนิ้ว
ร้านนี้เปิดมากี่ปีดีกว่าคะ
ร้านจับกิกเปิดตั้งแต่สงครามโลกอ่ะใช่ป่ะ
ปะ
พูดจริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
แม่เปิดตั้งแต่สงครามโลกเหรอคะ
เปิดตั้งแต่สงครามโลกแล้วก็ป้าไอ้แม่ยืนขายมาสี่สิบแปดปี
นี่คือตำนานเลยนะเนี่ยหนูมาเจอตำนานแห่งท่าเรืออยุธยาเลยเหรอจ๊ะสุดปังอะแม่นี่นะราคาบะหมี่เกี๊ยวของแม่นะธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบนะคะ แม่จ๋าขอบคุณมากเลยนะที่ทำอร่อยอร่อยให้หนูกินขอบคุณค่ะ